เปิดตัว Xiaomi Mi สิบ i ห้า จี มือถือ ห้า จี สเปคดี ราคาถูก บอกเลยคลิปนี้มีแฟนเตรียมเอาไปขิงกันได้เลย สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สายเทคผู้น่ารักของผมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมแอดมินแม็กซ่าท้าเบอร์ตองเจ้าเก่าเจ้าเดิมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง smartphone ระดับกลางของแบรนด์ Xiaomi ที่เพิ่งเปิดตัวกันสดๆร้อนๆในวันหรือ สอง วันที่ผ่านมานี้นะครับ ซึ่งก่อนอันนี้นะครับเขาได้เคาะมือถือเรือธงสเปคดีไปอย่างMi สิบเอ็ด ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นกระแสที่ถูกพูดถึงเยอะมากๆ มีกระแสที่ดีมากๆ แล้วก่อนหน้านี้ผมก็ได้ทำคลิปสรุปไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง smartphone ระดับกลางที่เพิ่งเปิดตัวกันสดๆร้อนๆของค่าย Xiaomi กันบ้างนะครับ ซึ่งแน่นอนครับเราอยู่กับ Xiaomi Mi สิบ i นั่นเองนะครับ smartphone ห้า จี ที่ต้องบอกเลยว่ารอบนี้พี่เขาเปิดมาสเปคไม่ธรรมดากันอีกแล้วครับ บอกได้คำเดียวเลยว่า Xiaomi เนี่ยไม่เคยทำให้มีแฟนของเขาผิดหวังจริงๆพระผ่าเถอะสำหรับความน่าสนใจของ Xiaomi Mi สิบ i ห้า จี รุ่นนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนเป็น smartphone ห้า จี ที่ต้องบอกเลยว่าเปิดตัวมาสเปคดีมากแล้วก็น่าสนใจมากๆนะครับ แล้วก็หัวข้อแรกที่ผมจะมาพูดถึงให้ทุกคนได้ฟังกัน ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของหน้าจอแสดงผลที่ผมคิดว่าในปีนี้เนี่ยนะครับผมคาดหวังว่า smartphone ที่เตรียมเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยอย่างน้อยใน range ราคา เจ็ดแปดพัน ขึ้นไปเนี่ยหน้าจอของเขาจะต้องเป็นหน้าจอที่มาพร้อมค่า refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์แหละ ซึ่งแน่นอนครับผมสำหรับ Xiaomi Mi สิบ i นะครับถ้าเราพูดถึงเรื่องของหน้าจอหน้าจอของเขาได้ได้ว่าจัดเต็มมากๆสำหรับเจ้า Mi สิบ i รุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้วภายในหน้าจอแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี พร้อมความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี Plus มีหน้าจอ refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์และเราสามารถปรับได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เก้าสิบ หกสิบ ห้าสิบ สี่สิบแปด ไปจนถึง สามสิบ เฮิร์ตซ์เลยทีเดียวนะครับ มาพร้อมกับค่า Touch Sampling Rate อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์หน้าจอรองรับการแสดงผลแบบ เอช ดี อาร์ สิบ Plus และสามารถปรับความสว่างได้สูงถึง สี่ร้อยห้าสิบ nit อีกทั้งในรุ่นนี้ครับ ในเรื่องของดีไซน์นะครับ จะมีดีไซน์ที่คล้ายๆกับ Poco เอ็กซ์ ที เอ็น เอฟ ซี นะครับ อันนี้เท่าที่ผมจำได้นะ แล้วก็ในรุ่นนี้ครับ ในเรื่องของหน้าจอจะครอบทับกระจกกันรอยแบบ Corning Gorilla Glass เวอร์ชันห้า มาให้อีกด้วยได้ได้ว่าหน้าจอดีไซน์วัสดุจัดเต็มเลยทีเดียว สำหรับพอร์ตชาร์จนะครับ ในรุ่นนี้จะมาพร้อมกับพอร์ตชาร์จแบบ ยู เอส บี Type C นะครับ ยังคงมีรูฟัง สามจุดห้า มาให้ มาพร้อมกับตัวเครื่องความหนาอยู่ที่ เก้า มิลลิเมตรแล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยสิบสี่จุดห้า กรัม รุ่นนี้ครับ ตามสเปคเขาบอกว่าสามารถกันน้ำได้ ไอ พี ห้าสาม นะครับ มาพร้อมกับลำโพงคู่นะฮะ มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่ด้านข้างตัวเครื่อง พร้อมกับเซ็นเซอร์ ไอ อาร์ อยู่ด้านบนของตัวเครื่อง อีกทั้งครับในรุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับมอเตอร์สั่นแบบใหม่ที่ทาง Xiaomi เขาเคลมไปว่าเวลาที่เราเล่นเกมผู้ใช้จะสามารถสัมผัสประสบการณ์การสั่นแบบ โฟร์ ดี ได้เลยเรียกว่าเรื่องของหน้าจอเรื่องของตัวเครื่องแล้วก็เรื่องของเซ็นเซอร์ต่างๆ จัดมาให้แบบจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียว ส่วนในเรื่องของสเปคนะครับก็ได้เรียกว่าเจ้า Xiaomi Mi สิบ i รุ่นนี้ก็น่าสนใจ มากๆนะครับผมในรุ่นนี้จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี ที่ทาง Xiaomi เขาเคลมไว้ว่าในเรื่องของประสิทธิภาพเนี่ยจะเหนือกว่า Snapdragon เจ็ดหกห้า จี เล็กน้อยนะครับแล้วก็ในเรื่องของ จี พี ยู นะครับเจ้ารุ่นนี้อาจจะเป็นรองนิดหน่อย แต่เท่าที่ลองตัว Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี ถ้าผมจำไม่ผิดจะมีอยู่ในตัว Samsung Galaxy เอ สี่สิบสอง ห้า จี นะครับก็ถือว่าเป็นชิปเซ็ตที่เร็วและแรงเหมาะกับเล่นเกมเลยทีเดียวนะครับรุ่นนี้มีแรมมาให้แบบ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ นะครับแล้วก็หน่วยความจำจะเป็นแบบ ยู เอฟ เอ็กซ์ สองจุดสอง นะครับในรุ่นนี้นะครับผมจะมีแบตเตอรี่มาให้ สี่พันแปดร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์และก็รองรับระบบชาร์จไวแบบ สามสิบสาม วัตต์ มาพร้อมกับ Android เวอร์ชันสิบ ครอบทับด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ เวอร์ชันสิบสอง สำหรับเรื่องการถ่ายภาพรุ่นนี้ก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มมาให้มากๆนะครับมาพร้อมกับกล้องหลังมาให้ทั้งหมด สี่ เลนส์นะครับประกอบไปด้วยเลนส์หลักความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้าน มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ Samsung เอช เอ็ม ทู นะครับมีเลนส์มุมกว้างมาให้ความละเอียด แปด ล้านนะครับมีเลนส์ Portrait มาให้ความละเอียด สอง ล้าน แล้วก็มาพร้อมกับเลนส์ macro ความละเอียด สอง ล้าน อีกทั้งยังมาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียดสูงถึง สิบหก ล้านอีกด้วยซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่ผมพูดไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสเปค เรื่องของหน้าจอเรื่องของกล้องที่จัดเต็มนะครับผมเจ้า Xiaomi Mi สิบ i รุ่นนี้เนี่ยจะมีราคาเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศอินเดียเพียงแค่ สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือคิดเป็นเงินไทยราวๆประมาณ แปดพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะครับกับในรุ่นแรมหกกิกกับรอมหกสิบสี่กิกะไบต์ก็มีวางจำหน่ายด้วยกันนะครับทั้งหมด สาม สีให้เลือกด้วยกันนะครับแล้วก็เริ่มวางจำหน่ายแล้วนะครับในเว็บไซต์ Amazon แล้วก็ mi dot com ในประเทศอินเดียนะครับในส่วนบ้านเราก็หวังเหมือนกันนะครับว่าบ้านเราเนี่ยนะครับจะได้มีโอกาสใช้มือถือ ห้าจี สเปคดีๆแบบนี้หรือเปล่า ยังไงเราก็มารอลุ้นกัน แต่เอาเป็นว่าสำหรับเจ้า Xiaomi Mi สิบ i รุ่นนี้เป็นมือถือ ห้าจี ที่มาพร้อมกับสเปคที่น่าสนใจมากๆนะครับราคาดีมากเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เพื่อนๆควรที่ทำความรู้จักเอาไว้นะครับไงผมก็หวังว่าคลิปนี้จะถูกใจไม่มากก็น้อย ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับอย่าเอามือไปจับหน้าจับจมูกจับปากนะช่วงนี้ก็ระวังระวังหน่อยเอามากดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับเราจะได้มาพบกันบ่อยๆนั่นเองสำหรับในคลิปนี้นะครับผมแอดมินแม็กซ่าท้าเบอร์ตองนะครับยังไงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงช่วงนี้ก็อย่าลืมล้างมือกันบ่อยๆแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ